สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพุธที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับวันนี้จะตรงกับวันแรมหกค่ำเดือนแปดปีมะเสงนะครับผม งูเล็กนะเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นวันที่ โชคดีหรือหลายๆคนเรียกว่าวันร่ำรวยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะฮะ เลขนำโชคสีนำโชคดวงรายวันของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันคนที่ชมทาง TikTok หรือทุกๆแพลตฟอร์มที่รับชมอยู่ช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์วันนี้นะครับ มีค่าเปิดดวงค่า บูชาครูอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่ถ้านะครับใครที่ได้ร่วม ดูดวงกับอาจารย์ในวันนี้นะครับในส่วนหนึ่งอาจารย์จะหักเอาไว้ไปทำบุญ ตามการหรือว่าทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์ก็นะครับแล้วแต่เลยนะครับถือว่าได้ร่วมบุญด้วยกันเนาะใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok นะครับ หรือทุกๆแพลตฟอร์มสามารถโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มหรือ TikTok เอาไว้ได้เลยนะครับผมสีนำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับส่วนสีที่ดึงดูดความรักวันนี้จะเป็นสีเทาดำ สีที่นะครับ เสริมในเรื่องของการงานนะครับ และผู้ประทับก็คือสีเหลืองอ่อนและสีส้มสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีชมพูนะครับผมเลขนำโชคของวันนี้นะครับจะได้แก่ เลข หนึ่งเลขสี่เลขห้าเลขเก้าเลขแปดและเลขหกนะครับผมอ๋ออย่าลืมเลขเด่นก็คือเลขสองนะครับ อ่านะอ่ะสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบนะครับและกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปนี้นะครับ อ่าก็ขอให้มีโชคลาภร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านเลยนะครับนะอ่ะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้จะได้ไพ่ สี่ไม้เท้ากิจการงานของคุณในวันนี้นะครับถือว่าเป็น งานที่ดีนะครับนะจะประสบความสำเร็จงานมั่นคงขึ้นการเงินก็เช่นกันวันนี้ นะครับได้เงินมาก็นะครับเป็นเงินที่นะมีโชคลาภเข้ามานะครับสุขภาพนะครับ ก็ให้ระวังในเรื่องของการพักผ่อนนะครับนะดูแลร่างกายกันหน่อยความรักคนโสดนะครับวันนี้จะได้เจอความรักที่ถูกใจนะครับนะ คนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้นะครับเป็นปึกแผ่นเป็นครอบครัววันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับผมสวดมนต์ไหว้พระอย่าลืมนำผักผลไม้ไปถวายพระก็จะ ดึงดูดโชคลาภได้เป็นอย่างดีท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่สี่ไม้เท้าอีกแล้ว โอ้โหนะครับ ถือว่าเป็นวันโชคดีเลยทีเดียวนะครับ กิจการงานของคุณในวันนี้นะครับนะจะได้รับความสำเร็จในเรื่องของการงานมั่นคงครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้จะค้าจะขาย อะไรก็ได้กำไรงามครับ สุขภาพนะครับ วันนี้ให้บำรุงร่างกายกันหน่อยนะครับ ความรักคนโสดนะครับ วันนี้จะได้เจอคู่ที่ถูกใจนะครับ คนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้สมบูรณ์แบบวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับ แล้วก็ ไปนำผักผลไม้นะครับนำสังฆทานยาไปถวายพระก็จะโชคดีนะครับ ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ อืม ได้ไพ่เดอะเดทนะครับ วันนี้กิจการงานของคุณให้ระวังในเรื่องของ อาการทะเลาะหรือความขัดแย้งงานมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้ มักจะมีเรื่องเงินทองที่ไม่ค่อยสมหวังนะเก็บเงินเอาไว้ก่อนสุขภาพนะครับ ให้บำรุงร่างกายแล้วก็ ระวังโรคภัยไข้เจ็บเก่าๆจะกลับมานะครับ ความรักคนโสดวันนี้ความรักยังไม่สมหวังให้ระวังความขัดแย้งคนที่มีคู่นะครับ วันนี้ให้ระวังการมีปากเสียงซึ่งกันและกันนะครับ ต้องใจเย็นๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสายญาติไปทำบุญลงศพนะครับ ไปถวายสังฆทาน อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรหน่อยก็จะดีนะครับผมนะโอเค ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ วันนี้ได้ไพ่ สี่ไม้เท้าอีกแล้วนะครับ วันนี้กิจการงานของคุณนั้น นะค่อนข้างจะโชคดีนะครับนะจะทำอะไรก็สำเร็จการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ ได้โชคลาภนะครับ จากงานที่คุณทำอยู่สุขภาพนะครับ วันนี้ บำรุงร่างกายกันหน่อยนะครับ ออกกำลังกายกันนิดนึงก็จะดี ความรักคนโสดจะได้เจอคู่ที่ถูกใจนะครับนะคนที่มีคู่วันนี้ความรักเป็นครอบครัวสมบูรณ์แบบวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปาง อุ้มบาตรพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับผมนะ นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะสวดมนต์ไหว้พระกันด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่ The World กิจการงานของคุณนั้นวันนี้นะครับ โดดเด่นนะครับ งานจะดีงามมากเลยนะครับ ประสบความสำเร็จการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ ได้เงินมาก็มักจะต้องมีรายจ่ายรออยู่ แต่ว่าการเงินดีนะครับ สุขภาพนะครับ ให้ระมัดระวังในเรื่องของ การไม่ค่อยพักผ่อนออกกำลังกายด้วยนะครับ ความรักคนโสดนะครับ วันนี้ความรักอยู่รอบๆตัวคุณเลยนะครับผม คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรักนะครับ สมบูรณ์แบบแฮปปี้นะครับนะก็ถือว่ามีความสุขวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธินะครับ แล้วก็นะฮะมัน ทำบุญสวดมนต์นะครับ ถวายน้ำฉันน้ำใช้กับพระก็จะดีทั้งที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่สองเหรียญกิจการงานของคุณนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของ งานที่มันจะหมุนไปหมุนมาวนไปเวียนมานะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้เงินเก็บยังไม่ค่อยมีนะครับมักจะเป็นเงินหมุนซะมากกว่าสุขภาพนะครับระวังในเรื่องของภูมิแพ้นะครับผมนะแพ้อากาศความรักคนโสดนะครับวันนี้มักจะมีความรักเก่าๆที่จะวนกลับมานะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักนะมักจะเป็น เรื่องราวเดิมๆที่คอยขัดแย้งกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของความขี้บ่นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับนะไปถวายน้ำฉันน้ำใช้ค่าน้ำค่าไฟวัดก็จะดึงดูดโชคลาภได้นั่นที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ อืม เจ็ดไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นวันนี้นี้เป็นงานที่ท้าทายมีอุปสรรคมีปัญหาบ้างนะครับนะแต่ก็อ่าพอผ่านไปได้การเงินก็เช่นกันวันนี้นะต้องขยันหน่อยนะครับถึงจะได้เงินมา สุขภาพนะครับวันนี้ให้บำรุงร่างกายโรคไขข้อกระดูกนะครับนะหรือโรคที่เกิดจากการทำงานหนักความรักคนโสดนะครับวันนี้มักจะมีคู่แข่งนะครับนะความรักไม่ค่อยราบรื่น คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักให้ระวังความขัดแย้งหรือการมีปากเสียงกันบ้างเล็กๆน้อยๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภไหว้พระปางนาคปรกนะครับ ไหว้ศาลเจ้าที่ศาลพระภูมินะครับ ขอโชคลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่าๆนะครับก็จะดีวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ลากันไปแล้วโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ